คลิปที่แล้วเราแชร์เทคนิคการแต้มประกอบท่ออลูมิเนียมไว้แล้วนะครับ ใครยังไม่ดูก็กดดูในช่องเราได้เลยนะ คลิปนี้เราจะมาเดินแนวทำเกล็ดให้ดูกันครับ ใช้เป็นกระแส AC นะครับ แล้วก็โหมด 2T นะ ใช้เพาทำเกล็ดด้วยครับ กระแสเชื่อมเราใช้ 125 แอมป์ pulse width 30% pulse frequency 1.6 เฮิรตซ์ครับ base current 30 แอมป์นะ clean width ลบ 10%และสุดท้าย AC frequency 105 เฮิรตซ์ครับ มาลองดูกัน จุดเริ่มต้นเราก็ไม่ต้องเจาะนานนะครับพอเราใช้ clean width ช่วยเปิดผิวหน้าอลูมิเนียมแล้วทีนี้เวลาเติมเราก็จะแหย่ปลายลวดเติมเข้าไปที่ขอบบ่อหลอมเท่านั้นครับ เดี๋ยวมันจะดูดเข้าไปเองนะ ไม่ต้องยัดเข้ากลางครับ เน้นที่มือนิ่งๆ แล้วก็เติมเป็นจังหวะครับ ฟังจากเสียงเพาได้เลย มาดูแนวเชื่อมกันครับ อันนี้เราใช้ AC frequency ช่วยนะ เกล็ดมันก็จะคมแล้วก็จะแคบด้วยนะครับ ไม่บานออก ทีนี้ตัวอลูมิเนียมเนี่ยเราไม่สามารถเชื่อมทีเดียวได้นะครับ ชิ้นงานมันจะร้อนมาก เราจะเชื่อมทีละครึ่งหรือ 1 ใน 3 1 ใน 4 ได้เลย แล้วทิ้งให้เย็นก่อนแล้วกลับมาเชื่อมใหม่ อันนี้เราก็เชื่อมรอบ 2 นะครับ ลืมไปเลยตัวนี้ชิ้นงานหนา 2 มิลลวดเติม 2.4 นะครับ เครื่องเราใช้เป็น Falcon ADVAN AC/DC TIG 200P นะครับ รุ่นล่าสุด งบ 30,000 ต้นๆ จบได้ทุกโลหะ แล้วก็ได้เกล็ดสวยแบบนี้เลยครับ